ตอนแรกผมก็ไม่รู้จักเกมนี้หรอกนะครับ แต่พอผมเริ่มรู้จักมันเท่านั้นแหละ request ส่งเกมให้เล่นเกมนี้ชวนมาเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคเอานะครับ สวัสดีครับผมกาโผม newzkung กับเกม Pirate Kings นะครับ หรือราชาโจรสลัดนั่นเองนะครับ เย้ จะออกไปตามหาวันพีซแต่เหมือนว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวโอเคก็เป็นเกมที่มีทั้งในมือถือแล้วก็ใน Facebook นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะผมเพิ่งมาเริ่มศึกษาเกมนี้ครั้งแรกจุดนี้แหละนะ เพราะว่า request มันเยอะมากนะครับ จากรุ่นน้องเพื่อนเพื่อนฝูงพี่น้องส่ง request เข้ามาเต็มเลยนะครับ โอเค ก็รับสู่ Pirate King นะครับ กดนี้เพื่อเริ่มต้นโอเค เดี๋ยวดูซิกดแล้ว มี spin ไร้ราวด้วย โอเค spin ไร้ราวไร้ราวได้ยี่สิบห้า เค ดีใจดีไหมเนี่ยไม่รู้ว่าดีใจดีไหมเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เล่นไม่เป็นนะครับโอเคอึ้งกดได้อีกครั้งหนึ่งเหรอ คือเกมนี้ผมได้ยินได้ยินมาว่าเป็นเกมที่ให้หมุนอันนี้มันๆนะครับ ซึ่ง เอ่อฮะหมุนแล้วมันดีใช่ไหมได้อุ้ยรู้สึกได้ดีกว่าเดิมไหมได้ร้อย เค ได้มาแสนสองหมื่นห้าพันแล้วเว้ยแล้วที่หนึ่งนี่ใครวะ เดคาโป อยู่ใครวะ แคชคิงน่าจะเป็นคนที่ได้ตังค์ที่สุดเยอะที่สุดนะครับไม่รู้สินะผมไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่น แล้วผมทนจะหมุนอีกกี่ครั้งเนี่ยมันมีเกาะขึ้นมาแล้วเนี่ย คือผมไม่รู้ไง เอาหมุนอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ มี defense นู่นนี่นั่นผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรกันแน่หนึ่งพันขอบคุณมากหนีเก้าเกาะเลยเนี่ย โอเคเราเล่นกันดีกว่านะครับนี่คือเกาะของคุณทุกๆคนมีมันอย่างนั้นหนึ่งเกาะนะแต่นี่ของคุณเองนะโอเคมีเกาะมีมีเป็นร้านขายเกาะนะครับร้านค้าโอ้แพงว่ะแสนสองเลยเหรออุตส่าห์ได้มาตั้งแสนห้าแสนสองสร้างเรือทีเดียวแม่งตังค์หมดเลยเนี่ย เย้ เรือฟุ้งฟริ้งอ่ะได้ดาวหนึ่งดวงนะครับเอามาอัปเกรดนี่เลือก ชื่อชื่อต้นสลักของคุณนะครับโอเคเป็นสาวน้อยผมยาวดำปิดตาข้างหนึ่งหมวก หมวกกะโหลกนี้เอ่อชื่อที่มันให้มาคือบลูบลูสิบเจ็ดเอ่อเราพิมพ์เลยได้ไหมเราพิมพ์ได้เอ่อ หน้าตาอย่างนี้คือไม่นึกมาก่อนว่าต้องตั้งชื่อตัวละครเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งอะไรดีวะ ได้ทั้งอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับไทยไม่ได้เอ่อ ชื่ออะไรดีวะ เออ อืมตัวละครตัวแรกที่หน้าตาประมาณนี้ผมจะให้ชื่อว่า test หนึ่ง <laughs> เอ้าตัวเลขกับตัวเลข test หนึ่งโอเค test หนึ่งชื่อฟุ้งฟริ้งมาก save เย้สวัสดี test หนึ่ง แล้วก็มี test สอง test สามโอเคปักธงขาวคืออะไรยอมแพ้แล้วอย่าบุกเขาเลยนะอะไรอย่างงี้นะ หรืออะไรตั้งรกรากที่นี่เหรอจ๊ะแล้วไงหมุนอีกเหรอโอ้ได้แต้มหมุนมาเพียบเลยอ่ะ ผมก็แต่แล้วว่าเกมนี้มันไม่เป็นหมุนเยอะ เข้าใจเลยครับแม่งหมุนอีกแล้ว ห้าพันโอเค คือนอกจากการหมุนมันมันมันมีอะไรอีกปะรู้สึกว่าเราต้องได้แต่หมุน <laughs> ผมจะเข้าใจว่าเกมนี้มันมีแต่การหมุนโจมตี what the hell โจมตีอะไรเยอะ มีการ revenge อะไรแก้แค้นนะเนี่ยโจมตี คือเราได้ไออันนี้มาเป็น เขาเรียกว่าอะไร แท่นเอ่อปืนใหญ่นะครับแล้วเล็งได้ว่าจะเล็งที่ไหนเหรอแล้วนี่มันบ้านใครวะ อมนัด เอ่อเราขอโทษเราไม่รู้ว่าเขาให้มายิงอะไรยังไงเราก็ยิงเลยกันนะตรงนี้ใกล้จะพังแล้วมั้งยิงไป นี่เละโอเคได้ตังค์ตั้งสามแสนคุณพระโอ้ my god โอเครีบสร้างดีกว่ารีบสร้าง รีบสร้างบ้านนะครับจะได้แบบเออใช้ตังค์เยอะๆจะได้แบบ แต่ถ้าเกิดเราสร้างแล้วมันก็มีโอกาสโดนขโมยตังค์ได้ง่ายๆปะ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราสร้างเลยแล้วกันนะ สามแสนเลยเหรอแล้ว คอมเมนต์ก็เด้งเต็มเลยนะครับช่างมันเถอะ ผมก็จะเล่นต่อไปถึงแม้ว่าผมจะเปิดเฟซทิ้งไว้มันต้องเล่นเฟซนี่หว่าผมปิดได้ปะปิดปิดเฟซปิดได้ได้แต่ขี้เกียจปิดอ่ะเอาเปิดนี้ก่อนแล้วกันนะเอาเปิด shop ที่ว่ามีอะไรขายไหมมี ตุ๊กตาฟุ้งฟริ้งกูยังไม่ได้ซื้อกันดูเฉยๆนางเงือกน้อยโอเคเราได้นางเงือกมาหนึ่งตัวนะครับเรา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 จะกดดูเฉยๆว่ามันมีอะไรบ้างมันมันซื้อให้เลย แล้วมันผมจะรู้ว่ามันมีมันทำอะไรบ้างมันไม่บอกอ่ะ เหมือนเราอัปเกรดแต่ละอย่างปะมันมีอยู่ห้าอย่างนะครับมีนกแก้วมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับโอเค พอเข้าใจวิธีเล่นนะเดี๋ยวนะรู้สึกว่าเฟซมันรบกวนไปหน่อยนะครับผมขออนุญาตปิดนะครับนะครับนะ สักครู่นะครับเออมันมีแต่ปิดแชทว่ะมันไม่มีปิดเด้งนี่ว่ะ มันคงเด้งเรื่อยๆครับขออภัยด้วยกับมันเด้งนะโอเคต่อไปนี้เพิ่มต้นไม้เล่นเหรอ โอเคแล้วระบบมันมีแค่นี้เหรอวะคือสร้างเกาะอัปเกรดไปเรื่อยๆแล้วก็ ยิงป้อมคนอื่นอะไรอย่างงี้เหรอแล้วก็หมุนหมุนหมุนวงล้อเล่นใช่ไหม อันนี้คือจุดประสงค์ของเกมนี้ใช่หรือไม่ วันนี้ผมก็ไม่รู้กันนะผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคได้ defense ป้องกันได้เกราะมาด้วยเยด เกราะหนึ่งเกราะเหมือนไว้ป้องกันที่เราเมื่อกี้เราโจมตีเกราะศัตรูใช่ไหมป้องกันทีหนึ่งอะไรอย่างงี้ปะ อ่าฮะอุ้ยอ๋อยี่ห้า K นึกว่านึกว่าสองร้อยห้าสิบ โอเคแล้วก็หมุนหมุนเล่นนะครับไม่รู้ หมุนไปทำอะไร หมุนเพื่อเก็บตังค์อ่ะทำไมต้องหมุนด้วย คือเกมนี้มันเป็นเป็นตามหาวันพีซหรืออะไรกันแน่ทำไมต้องมีหมุนอย่างนี้ด้วยโหรู้สึกเราได้ร้อย K บ่อยเนี่ยโชคดีไงไม่รู้อะรู้สึกร้อย K จะเป็นของดีที่สุดนะครับเท่าที่ผมดูนะ เออฮะ โจมตีอีกทีนึงไหม attack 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 spin เหรอ ยี่สิบห้า K ได้ตังค์มา เอาไปทำอะไรนั่นไงตังค์หมดเอ็ม spin หมดแล้วครับมันจะมันจะ มีการมีเพิ่มฮะเอ้ยอะไรวะได้ spin เพิ่มเหรอ What the โห เมื่อกี้เพิ่งได้ spin หมดมาโอ้ได้ spin เพิ่มอีกสิบครั้งขอบคุณมาก เป็นการเริ่มต้นที่มึนๆแล้วก็ได้ร้อย K แล้ว คืออะไรรู้สึกโชคดีว่ะ แล้วเดี๋ยวได้ spin อีกทีนึงก็โอ้โหกลับมา spin ใหม่สิบครั้งอะไรอย่างงี้อ่ะ โอเคแล้วก็จะ spin ไร้ราวกันต่อไปนะครับเกมนี้แม่ง spin อย่างเดียว You spin me head ไร้ราวไร้ราวโจมตีแล้วไว้เฮ้ย ป้อมใครเอ่ยคิม โอ้โห ไหนโหดจุงอ่ะเกาะนายเป็นเอ่อเหมือนเขากดนะครับแล้วมีเห็ด มีเอ่อนั่นจะเป็น <laughs> มังกรในเรื่อง How to Train Your Dragon ปะเนี่ยมีต้นไม้ที่ไม่เห็นต้นไม้ซ้ำยิงเรือแม่งเลย เขาขอโทษนะเขาให้ยิงอย่างเงี้ยอุ้ยมีเกาะด้วย โอเค คุณได้แสนมันได้ตังค์ง่ายจังวะ ได้ตังค์ง่ายอะ ได้ตังค์ง่ายดีแท้โอเค เราดูซิอัปเกรดอะไรได้บ้างปะเนี่ย คือมีแค่นี้จริงเหรอครับเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่ามันรู้สึกน้อยๆกันไม่รู้ปะ อันนี้เป็นบ้านเราป้ามีนกแก้วโหนกแก้วยิ่งใหญ่คือไอ้พวกนี้มันทำอะไรได้บ้างป้านอกจากสวยงามแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นเนี่ย คือผมไม่รู้ไง <laughs> เริ่มมาอย่างมึนๆเนี่ยนะตัวตัวละครที่เราได้มานี่ตั้งชื่อเทสหนึ่งแล้วมัน ตัวเดียวปะคือเราเปลี่ยนตัวไม่ได้ใช่ปะ <laughs> ชิบหายแล้วชื่อก็อนาถเกินไปบางที บางที <laughs> เออเปลี่ยนทันไหมตอนนี้ อัปเกรดเรือสิ ถามตรงๆอัพทำไมแข็งแกร่งขึ้นปะก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้ดาวทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเออ มันมันเกมนี้มัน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 หนุกตรงไหน <laughs> ก็หนุกดีนะครับมีการหมุนเอ่อสปินไล่ลาวตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็อืมมานั่งคิดว่า เราเสียเวลาเล่นเกมนี้ไปทำไมในเมื่อมันมีแค่นี้เหรอวะ แล้วผมไปดูของเพื่อนได้ยังไงดูยังไงอินไว้ทำไมเห็นคนมันกดอินไว้เยอะๆเพราะอะไรผมไม่เข้าใจมันต้องมีวิธีเหตุผลสิจริงปะ คือตอนนี้ผมผมสงสัยมากๆเลยว่านอกจากพวกนี้มันมีอะไรอีกไหมระบบมัน <laughs> รู้สึกเงียบๆเหงาๆอุ้ย steal steal คืออะไร ขโมยอะไรเหรอขโมยที่หนึ่ง What the ที่หนึ่งเนี่ยนะ กูไม่กล้าหาตามหาเงินเหรอเกาะไหน แล้วกูจะรู้ไหมเอาเกาะที่ไฟไหม้กันแล้วกันนะ เจอปลาเงินขโมย What the เท่าไหร่ เฮ้ยถูกใช้เจอ Cash King เจอทางของเงินแล้ว <laughs> เฮ้ยรวยอ่ะถูกหวยอ่ะ รวยครับพี่น้อง โอ้มีการมีคนใหม่มาขึ้นมาแทนเป็น จันชอย ชื่อเธอโอเคช่างเถอะ เราจะไม่ยุ่งกันนะกับชื่อ โอเคอัปเกรดบ้านให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ สวยงามฟรุ้งฟริ้งเย้ โอเคต่อไป คือมันทำอะไรได้บ้างปะผมไม่รู้ไง ผมไม่รู้อ่ะเรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะอ่ะนางเงือก มันจะกลายเป็นตัวนั้นนะ spooky อ่ะ เหมือน Spooky House อ่ะเอาเทอร์ เอา jump scare แหละฟรุ้งฟริ้งอ่ะ โอเคเอานกแก้วมาคอสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับสวัสดี ผมรู้สึกเสียใจที่ผมตั้งชื่อว่า test หนึ่งแล้ว <laughs> เปลี่ยนชื่อได้ไหมอนาถเกินนะบางทีเห็นนะ อืมมันมันมีบายสปินนีโมบายครับข้างบนที่ผมไม่ได้อัดตรงพวกมันไว้นะมันก็หืมสวยงามอ่ะ แต่แพงว่ะต้นไม้เพิ่มดีกว่าครับเพื่อความแบบเออ <laughs> เพื่อความแบบสดใสมีป่ามีไม้อะไรอย่างงี้นะครับโอเค สี่แสนหน่อยเดี๋ยวนะอัปเกรดเรือครับอัปเกรดต่อไปเรื่อย คือเล่นแบบไร้จุดหมายมากเลยบอกเลย <laughs> เล่นโคตรมั่วจุดจุดนี้นะครับโอเค spin ต่อครับเหลืออีกสองครั้งอ่ะ ไป steal ครั้งหนึ่งไหม steal หน่อย steal steal หน่อยไหม เอออ่ะหมุน spin ไล่ราวกันต่อนะครับ ถ้าหมดแล้วทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยหมดแล้วเนี่ย ห้าสิบ full คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มคือเต็มคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยว spin อีกแล้วเหรอ spin อีกแล้วเหรอเออเริ่มมีอะไรใหม่ไว้ไหนเมื่อกี้บอกไม่มีใหม่พอ spin หมดแล้วมีใหม่เฉย แม่เอาขอ spin ก่อนนะครับเดี๋ยว spin มันจะ reset ใหม่เดี๋ยวมันจะหืม spin ห้า spin ห้าโหอีกชั่วโมงหนึ่งกว่าจะครบ งั้นขอให้มันเหลือห้า spin ก่อนนะ ขอโอ้โหโอเคนึกว่าจะ defense อีกครั้งนึง โอเคขอกดเหลือสักสี่ห้าแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าอื่นมีระบบอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่ามีแน่ๆแหละมันน่าจะมีเยอะกว่านี้ มันคงไม่ให้เรา spin เล่นแค่นี้หรอกนะ แต่เข้าใจแล้วคนที่คนบอกว่าเกมนี้มัน spin อย่างเดียวคืออะไรโอเคอ่ะมุมซ้ายบนนี้คืออะไรโอเคมีทั้งระบบมีบอกบอกชื่อเรา edit เดี๋ยวนี้เลยเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวนี้เลยไอ้บ้าไอ้บ้าไม่บอกกันก่อนเป็นชื่อเราไม่บอกกันก่อนเป็นชื่อเรา ไอ้บ้า ไอ้โคตรบ้าเลย ผมนึกชื่อตัวละครเลยผมรู้สึกว่าหน้าตาตัวละครมันแปลกๆไงไม่รู้ผมเลยตั้งชื่อ test หนึ่งไปเผื่อดีตัวต่อไปดีๆจะได้ตั้งชื่อดีๆแม่งไม่ใช่ติดไอ้ บ้าโคตรๆเลย edit ไปปะ edit edit ได้ปะ edit ชื่อได้ปะ เออเราก็หาตัวละครใหม่เองได้ปะใช่ปะแต่เรา edit ชื่อไม่ได้ใช่ปะ แม่ง เลวอ่ะรู้สึกตัวเอง อนาถมากอ่ะโอเคเราก็อ่ะเอาตัวเอานี้เอาตัวไหนดีวะ เดี๋ยวรู้สึกเสียใจวะ เสียใจวะ คงคนคงจะแบบเออ นี่ตั้งชื่อตัวละครอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่ผมไม่ตั้งใจ ผมไม่ตั้งใจ โอเค เดี๋ยวนะแล้วธงเปลี่ยนธงในธงขาวไม่สวยเลย ธงหมาไม่เอามีธง raccoon ไหม raccoon อ่ะ เออหอยทากเออมีดาบมี tentacle ธงน้ำธงขี้ <laughs> ไม่ใช่ไอตะขอปลาถูกกินดวงตาแห่งกอก้อนดวงดาดาราสายฟ้ามงกุฎ ต้นไม้ฉลามเอา น้ำแล้วกันนะครับดูสวยงามดีอะไรอย่างงี้ไม่รู้เหมือนกันนะ เคมีที่จ่ายไปสามล้านเลยเหรอ เยอะจุงโอเคก็มีเพื่อนไหนโกโซเฟสแท็กไม่มีคนโจมตีนะครับผมเพิ่งเริ่มเริ่มต้นเล่นนะ ไม่รู้จริงๆนะรู้งี้ไม่ตั้งชื่ออนาถขนาดนี้หรอกนี่โอ้คุยมีอะไรเยอะแยะเลยมี play อันนี้เป็นเล่นหมุนนะครับตรงนี้ก็เป็นจำนวนที่หมุนได้สิบห้าครั้งนะครับดาวสิบห้าดาวทำอะไรไม่รู้ครับอาจจะเป็นเลเวลของเรานะครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เวลมันขึ้นเร็วมากเลยวะ มีข่าวสารนี่เป็นระบบต่างๆมี invite friend แผนที่แผนที่เหรอ แผนที่คืออะไรเหรอ เอ๊ะ มีเกาะอื่นๆนะครับตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ เกาะเราอยู่เกาะนี้นะครับ เป็นเกาะแรกของเราเหมือนสร้างได้หลายเกาะปะ และตรงนี้มี daily bonus ด้วย แต่ละวันมีโบนัสอะไรบ้าง อีกห้าวันปลดล็อกอันนี้ได้นะครับ ต้อง spin slot ห้าครั้ง ห้า day ต้อง spin นี้ห้าวันนะครับถึงถึงจะได้กล่องนี้ โอเค daily spin เริ่ม อ่ะ ได้อะไรวะ insert coin โอเค ใส่เหรียญก่อนนะ ใส่เหรียญไงวะ ใส่เหรียญนะ free coin โอเค ต้องรอเหรียญฟรีตรงนี้นะครับ ซึ่งเราแบบไม่มีเหรียญนะเรา หืม ถ้าได้ของพวกนี้ก็ได้แต้มได้เงินตามตามนี้นะครับ ถ้าเราซื้อเหรียญนะ ซื้อเหรียญผมว่านั่นไง โดนเลย นั่นไง ไม่ยังก่อน เพิ่งเริ่มเล่นอย่าเพิ่งชวนให้เสียตังค์สิ ยังไม่รู้ว่าควรจะเสียตังค์แค่เกมนี้หรือเปล่าเลยอย่าเพิ่ง โอเค daily bonus ช่างมันก่อนนะครับ อันนี้ ก็อื่นก็เป็น spin นู่นนี่นั่น น่าจะเป็น น่าจะรู้หมดแล้วนะครับ invite friend invite เพื่ออะไรได้ ได้ spin เพิ่ม ผมก็เลยว่าทำไม invite friend กันเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดผม invite หมดนี่ สี่ร้อยหกสิบห้า คนนี่คือผมได้ คูณยี่สิบไปนี่ผมได้ spin เป็นพันเป็นหมื่นครั้งเลยนะเว้ย spin หมื่นครั้งอ่ะ คุณปลา กดนั่งกดได้ครับ คือไม่มันไม่ต้องทำอะไรครับก็แค่นั่ง spin ไร้ราวไร้ราว เอาจังเอาโจมตีป้องกันขโมยตังนู่นนี่นั่นเล่นหนู ชิลอะ spin ชิลนะครับ รอบนี้บอกเลย โอเคอันนี้ขอเก็บตังโจมตีนู่นนี่นั่นก่อนนะเดี๋ยวนะขอ spin ให้หมดรอบนี้ก่อนนะแล้วก็เอามาอัปเกรดนี่ attack เว้ยโจมตีใครวะใครจะ fight กับข้าพเจ้าก็มา โอ้นี่เพื่อนข้าเอง เอาอะไรดี เอาอะไรดี มี สมบัติดีกว่าลุยเลย นี่ มีเกราะโอเคไม่เป็นไรโดตังก็ได้ เกราะ bye bye ขอบคุณมากหนึ่งแสนนะจ๊ะ โอเคต่อไป ถ้ามันบอกว่าห้า spin ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ แสดงว่าครบเต็มก็สิบชั่วโมง โอเคสิบชั่วโมงผมผมก็ตื่นพอดีอะ <laughs> ก็ ก็คิดว่าจะ spin นี้ให้หมดนะครับ แล้วค่อยเลิกเกมนี้แล้วกันนะ ก็ spin ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะน่าเบื่อหน่อย ผมก็ <laughs> เป็นการศึกษาเกมแหละ อยากให้ได้ไอ้นั่นน่ะไอ้ steal อีกอะรู้สึกมันดีกว่านั่ง steal เย้อะขโมยตังค์กันดีกว่าไหมคนชื่อนี้หน้าตาอย่างนี้จะทำเกาะเป็นยังไงนะ แล้วกูจะรู้ไหมวะ because if ผู้หญิงที่อุ้มลูกครับ ต้องมีอะไรที่ฟรุ้งฟริ้งน่ารักนะ ซึ่งอันนี้น่ารักสุดแล้ว ใช่ปะ ใช่ปะใช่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 เหรอ คืออะไร ขโมยตังค์อีกแล้วครับท่าน เยี่ยม เฮ้ย เราแม่นว่ะ เฮ้ย เป็นหมอดูได้นะเนี่ยนาย เฮ้ย รู้สึกแม่นแม่นยำอ่ะ โอเคโอ้โห ซื้อดีครับพี่น้องรออะไรอยู่ อัปเกรดบ้านให้เต็มที่ เราลองอัปเกรด แต่อยากให้เต็มที่ก่อนนะ ผมอยากลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค อ่า นี่สวยงามเสร็จแล้วก็อัปเกรดให้เต็มที่สี่แสนสองนี่แหละครับ เป็นบ้านหลัง มหึมาสวยงามนี่อย่างเจ๋งอย่างเท่โอเคครบแล้วเป็นไงปะเนี่ย ไม่รู้อ่ะ <laughs> มันมึนอ่ะคือมันแบบไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ อัปเกรดเรือให้สวยงามขึ้นอัปเกรดเรือให้เป็นแบบเรือยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับนี่ ออกตามหาวันพีชต้องเอาเรือที่สวยงามมีใบเรือเต็มหมดเลยใบเรือเป็นสิบเลยครับไม่รู้จะต้านลมอะไรขนาดขนาดนั้นนะอัปเกรดสปุกกี้ให้เป็นสปุกกี้สีส้มฟรุ้งฟริ้งนี่สวยว่ะ เจ๋งอ่ะโอเคอัปเกรดป่าให้ดูแบบรกชัดหน่อยนะครับมีภูเขานะก็ดีได้ข่าวบ้านบังครับบ้านไม่ <laughs> บังจนไม่เห็นเลยครับอัปเกรดอีกนิดหน่อยได้เห็นเห็นเห็น เห็นหน่อยโอเค เห็นอยู่ข้างหลังเบื้องหลังกันนะครับโอเคต่อไปสปินไร้ราวกันต่อนะครับ มีสปินมีไร้ราวก็สนุกดีใช้ได้เลย เกมที่ไม่เร็วนะครับแต่มันอืมอุ้ย อืมโจมตีกลับเลย โจมตีเขากลับเยอะเขามีเกาะอยู่นะเขาสปินเกาะก่อนนะโอ้ ตีมาตีกลับไม่โกงอยู่แล้วใครเนี่ย ก้อยแอลโอ้เรือจัดการสิครับพี่น้องรออะไรอยู่ ไอจะพังกันพังไปซะเยี่ยมนี่สามแสน ลาก่อน อย่าตีเขาเลยนะเขาแค่เล่นมันมัน โอเคสปินไล่ลากันต่อไปนะครับฮัลโหลยี่สิบห้าเคอัดสปินต่อไปอย่าได้หยุด ก็จะหมดอ่ะก็จบ part นี้ครับ เล่นกันยาวๆไปนะครับผมว่าคงไม่เบื่อกันก่อนนะเพราะผมก็รู้สึกว่าเออเริ่มหนุกแล้วเว้ย เริ่มติดแล้วเว้ย เริ่มติดแล้วเว้ยเฮ้ยสปินไล่ลาว ได้ steal แบบ steal steal โคตรมันเลยอะแต่ผมไม่รู้ถ้าเกิด steal แพ้เป็นไงนะโอ้มันมาแล้วอ่ะดูสิหน้าตาอย่างนี้ เป็นตัวละครสีม่วงอ้าปากบอบอสีม่วงก็ต้องม่วงปะไม่มันหลอกเราหรอ หรือเปล่าวะหรือมันไม่หลอกเราหลอกปะไม่หลอกสิ จริงปะ นั่นไงมันหลอกเรา <laughs> กูจะเอากูจะเอาเมื่อกี้นี้นะ จะเอาอันกลางนะผมรู้สึกผมว่าผมผมรู้สึกว่าจะเอาอันกลางนะผม มันสีมันหลอกเราอะ ไม่เป็นไร steal ใหม่แล้วก็รู้ใช่ไหมหรือเปล่า ไม่เป็นไรขโมยตังค์ผิดคนก็ก็ยังได้ตังค์ใช่ไหม ไม่เสียหายอะไรใช่ปะ คือเกมมันเล่นง่ายวะ ไม่เออแบบว่าไม่มีอะไรเท่าไหร่คือมันแบบ defense เพิ่ม คือป้องกันก็ป้องกันโจมตีก็โจมตีอะไรอย่างเงี้ยไม่ง่ายอ่ะแล้วก็ขโมยตังค์กันง่ายมากเหมือนได้ตังค์ง่ายเสียตังค์ง่ายมาก ก็คือพอเข้าใจว่าทำไมมีคนเล่น เยอะอยู่นะ แต่เข้าใจว่าทำไมถึงมีคนชวนเยอะเพราะมันได้ทีละยี่สิบ spin โห มันนะ spin มันเลยอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยค่อยชวนแล้วกันนะโอ้เนี่ยได้มาอีกแล้วไม่ต้องชวนก็ได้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 จะไม่ได้ผมจะไม่ได้เล่นอย่างอื่นเลย อ่ากด spin ไปเรื่อยๆเกมนี้ไม่มีอะไรมากโอเค ร้อยเคสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายแล้วครับโอเคได้มาสองล้านกว่าๆ เรามาอัปเกรดเกาะให้สวยงามต่อ <laughs> ชื่อเทสอะอนาถวะ อ่ะสร้างไปเต็มที่แสนสวยงามเอาดาวมาทำอะไรก็ไม่รู้อัปเกรดนู่นนี่นั่นได้ไหมไม่รู้ อ่ะเปลี่ยนสาวน้อยเป็นโพไซดอนซะ กลายร่างไวจังนะเนย โอเค โอเคเดี๋ยวนะตรงนี้มันขึ้นมาสามคืออะไร มีข่าวใหม่ข่าวใหม่คืออะไรเหรอ Attack you สามวิ สามวิโก ช่างมันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้ถ้าเกิดมีเวลาอาจจะเล่นต่อคราวหน้า <laughs> ไม่รู้ว่าเล่นต่อคราวหน้าจะไม่ต่อตรงนี้นะจะแบบไปไกลแล้วค่อยต่ออะไรอย่างงี้ครับ โอเคก็ thank you for watching ครับ see you next time ไปละบ๊ายบาย เกิดอะไรขึ้นกับลาลานะ เด้งขึ้นมาปะเนี่ยลาลา เธอโอเคหรือเปล่า โอ้สวัสดีโอ้คุณพระช่วย